สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมก็จะไปซื้อตู้ปลาใหม่นะครับ โอ้เสียดายมากเลย ตู้ปลาครับที่ผมซื้อมาประมาณ 60 นิ้วครับ มันรั่วเว้ย <laughs> มันแตกครับ แล้วทีนี้ แตกทำไงอะ ปลาแบบ ตายเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็น้ำแบบเต็มเจิ่งนองไปหมดนะครับ ผมก็เลยต้องซื้อตู้ปลาใหม่ แล้วก็อยากจะเอาตู้ปลาที่มันไม่ได้ใหญ่มากครับ ประมาณสัก 24 นิ้ว 36 นิ้วก็พอนะครับ ก็วันนี้ครับเจอกันที่จตุจักรแน่นอนครับ ไปดูกัน สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จตุจักรนะครับ ก็วันนี้จะมา ซื้อปลานะครับ เพราะว่าปลาตายยกตู้เลย <laughs> จะต้องปลูกทั้งต้นไม้ใหม่ แล้วก็ ซื้อปลาไปเลี้ยงใหม่ครับ คาร์ดินานครับ ประมาณเกือบ 200 ตัวครับ ตายหมด เกลี้ยงเลยนะครับ ไม่เหลือรวมถึงซิล ขวานใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีรัมมิโนสด้วย นะครับ ตายเกลี้ยงเลยครับ นะครับนีออนดำเช่นกันนะครับ <laughs> ทุกอย่างครับบนในตู้ แต่ว่าปลาที่ทนก็คือจะเป็นพวกปลาสอดหางนกยูงนะครับ แล้วก็ พวกปลาแพะนะครับ ปลาก้นตู้เนี่ยก็คือยังเหลืออยู่ แต่ที่สำคัญน่าแปลกใจมากเลยคือกุ้งครับ กุ้งนี่เหลือเยอะมากเลย ผมซื้อไปลงตู้เนี่ยประมาณ 200 กว่าตัวครับ เหลืออยู่ประมาณ เกือบ 200 ด้วย 200 ได้ครับ ตายน้อยมากเลยครับ นะครับ วันนี้ก็ ทางออกด้านไหน พี่ครับทางไปสวนด้านไหนครับ ไอปลาร้านปลา ต้องออกตรงไหน ด้านนี้เหรอนี่ ตรงนี้ใช่ไหมขอบคุณครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตู้กันครับ จะเอาตู้ประมาณ 24 นิ้วประมาณ 36 นิ้วประมาณนี้ครับ เรามีร้านประจำครับที่เคยซื้อตู้ เรามาเจอตู้ปลาแล้วนะครับ ตู้ปลาเนี่ยครับเนี่ย 120 เซนติเมตร 45 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ 50 เซนติเมตรนะครับ ตู้ปลาที่เราซื้อไปที่มันแตกนะครับ คือ 60 นิ้วด้วยกันนะครับ มันแตกตรงข้างล่างเนี่ยครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันแตกเพราะอะไรอาจจะ ใส่ดินไปเยอะไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าความหนาของตู้ปลาเนี้ยกับอันที่เราจะซื้อใหม่นี่ต่างกันเยอะเลยอะ
ราคาเท่ากันครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกระจกใสพิเศษ อ๋อไอ้นู่นอ่ะ กระจกธรรมดา กระจกธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ มันก็ใสแหละแต่ว่ามันจะออกเขียวๆหน่อย อันนี้คือใสเลยใช่ไหมครับ
โอเค ร้านปลาขายเยอะมากเลย ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินดูกุ้งนะครับ อยากได้กุ้งสีดำ
ไอ้ขาวดำค่ะ
ตามล่าหากุ้งนะครับ อันนี้ครับโซนปลากัด ปลากัดหางสวยมาก มีไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลากัดนะครับ
วัน
อันนี้ก็จะเป็นหางนกยูงนะครับ โอ้ตัวละ50 บาท เป็นพันธุ์ที่หางสวยนะครับ ดูสังเกตจากหางสวยมาก อันนี้แบบรวมนะครับ35 ตัว 120 บาทนะครับ กำลังต่อราคาอยู่นะครับ เราเจอร้านกุ้งเรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับจะเป็นร้าน ปลาทองนะครับ ไปร้านบอย ตอนนี้ครับเราได้กุ้งเรียบร้อยนะครับ จำนวน85ตัวนะครับในราคา200 บาทนะครับต่อราคาเรียบร้อย แล้วก็ต่อไปครับเราไปช้อปปิ้งคาร์ดินานกันดีกว่าเพราะว่าคาร์ดินานตู้เก่านี่ผมตายยกตู้เลย <laughs> ประมาณ100กว่าตัว150ตัวครับตายหมดเลย นะครับเป็นเพราะว่า น้ำมันรั่วนั่นเอง นะครับเรามีร้านประจำอยู่ร้านนี้ครับจะขายปลาเป็นถุงๆนะครับ คนเยอะมากเลย เราต้องรีบมานะครับมันจะได้ปลาที่สวยแล้วก็เราจะได้เลือกนี่ไง นี่
มีไหม
50 ตัว
50 ตัว 400 ครับ
400
เข้าทางไหนดี
ร้านนี้ครับจะขายเป็น ถุงๆแบบนี้เลย50 ตัวคาร์ดินาลนะครับแบบนี้ราคา400 บาท เราได้คาร์ดินาลเรียบร้อยนะครับ100 ตัว เดี๋ยวเราจะไป ริมถนนนะครับเดี๋ยวจะไปดูพวกคูลี่นะครับ ดูคูลี่แล้วก็ดูไอ้ผีเสื้อเวียดนามด้วย ผมเคยซื้อนะครับอยู่แถวๆเนี้ย เดินไปนิดนึง ร้านบอยนะครับร้านบอยจะมีปลาค่อนข้างเยอะปลาถุงๆราคาถูกแล้วก็ที่สำคัญครับปลาแข็งแรงด้วย นี่ครับเดินข้ามถนนมานิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง โอ้ เกี๊ยวน่ากินเลย นี่ครับร้านขายส้มตำเยอะแยะเลย ตัวเช็ค พวก alligator นี่ครับปลาเยอะเลยตรงหน้าเซเว่นครับ ตรงหน้าเซเว่นมีขายปลา
ใกล้จะปิดแล้วไม่มีวางแบบนี้
เยอะไปหมดเลย เลือกไม่ถูกครับ นี่ไง ร้านบอยนะครับ มีเต่าด้วยเต่าเผือก นี่เลยคูลี่ คูลี่ครับ คูลี่ประมาณ กี่ตัว4ตัว ราคา100 บาท พี่100ใช่ไหม มีกี่ตัวครับพี่ โอ้6ตัว6ตัว6ตัว100 บาทถูกมาก นะครับผมจะเอาถุงหนึ่ง โอ้ แล้วก็เจอปักเป้าด้วยครับ โอ้ ปักเป้า ฮา ฟาฮาก้าเคยเลี้ยงตัวเคยเลี้ยงลายจุดนะครับจุดเขียวเคยเลี้ยงจุดเขียว ตายหมดแล้วตอนนี้ มีปักเป้าเสือใบไม้ด้วย นี่ไง ผีเสื้อ ตัวน่ารักน่ารัก ตัวนี้สวยมากเลย ฮาฟาก้าตัวนี้ก็สวยครับ ดูดิ โอ้โห สีออกแบบ เผือกๆครับเทาๆ ตาจะออกแดงๆครับส้มๆสวยมากครับราคา350 บาท สำหรับใครที่ชอบ ปลาปักเป้านี้ควรจะซื้อไปเลี้ยงดูนะครับ เพราะมันน่ารักมันจะเหมือน เฮลิคอปเตอร์นะครับบินไปบินมาแบบนี้ เอาคูลี่ดีกว่า รอพี่กันมาก่อน นี่ครับ เราได้คูลี่6ตัว100 บาทแล้วก็ได้ผีเสื้อเวียดนามตัวละ150 บาทครับคุ้มมากครับ มาเลยครับร้านบอย อยู่ใกล้ๆเซเว่นครับนี่เลยเยื้องๆเซเว่นนิดนึงนะครับก็จะเจอร้านบอยตรงนี้เลย ขายปลาเป็นถุงๆ มา ต่อไปครับเราจะไปซื้อ อาหารปลากัน โอ้ 3 ถุง 50
นี่โบบ๊อบบี้ครับมีดอกสีเหลือง
อันไหนดอกสีเหลืองพี่ อันนี้เหรอ
ในบ่อนี่ในตู้
อ๋อเหรอ อันไหนมีดอกบ้างพี่
มีดอกกันเดียว
อันนี้ใช่ไหม โอ้แต่มันยาว
ในตู้เหรอ
ใช่
แต่ไม่ค่อยดีพี่
ใช่ไหม
มักใส่บ่อ ในบ่อในตู้ไม่ดอกไม่ค่อยมีครับ
เออ
ก็มันอยู่ใต้น้ำเนี่ย ไม่ค่อยทน
ผมมีสีเขียวเยอะแล้ว ผมขอสีแดง
สีแดงเหรอสีแดงมีป่ะพี่
นี่ มีไอ้โรทาร่าไหม
เป็นไง
ไอ้เวียดนามโรทาร่าเวียดนาม จะเป็นข้อแดงๆอ่ะพี่ อันนี้
หายากไม่รู้จักเนี่ย
อันนี้คล้ายๆ เดียวกันปะไม่เนาะคนละแบบ อันนี้ผมมีแล้ว ตรงนะ เอ้ย เออ
ยอดแดงต้นเขียว
อันนี้ด้วยครับ ฮัลโหล ที่มีเตต้ามีอาหารปลามินิปะ คอมพีทมินิอ่ะ
อะไรนะพี่
ยี่ห้อนี้แหละแต่ว่ามันจะเป็นมินิอ่ะ เออไม่มีนี่หว่า มีแต่ตัวนี้อันนี้ผมมีแล้วผมอยากได้เม็ดเล็กไง
ไม่มี
ครับผมได้ครับ พี่ผมถามหน่อยอันนี้ของเขาเรียกว่าตัวอะไรครับเนี่ย
Red Phantom ป่าครับ
อะไรนะ
Red Phantom
Red Phantom ป่า
จับจากธรรมชาติ
อ๋อ
ตัวละ60แต่ตอนนี้ไม่มีของ
ได้แล้วครับ ได้นานอยู่ โอเคครับทุกคน เดินเรียบร้อยครับตอนนี้อยู่ JJ Food นะครับ กำลังจะมาหาของกิน ร้อนมาก ได้ปลามาเยอะเลยครับก็คือไปเห็นตู้มานะครับ ตู้ขนาด ที่ก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นในต้นคลิป นะครับหนากว่าเดิมผมรับรองว่าแล้วก็ที่สำคัญครับแสงมันดีด้วยรับรองว่าตู้ปลาของผมเนี่ยจะสวยมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่า ตู้ปลาที่ผมจะจัดใหม่มันจะเป็นยังไง นะครับได้ปลามาหลายตัวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเอามาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ จะบอกว่า <laughs> สุดคุ้มมากครับวันนี้นะครับข้อแนะนำเลยครับในการมาตลาดนัดนะครับวันพุธนะครับตลาดเขาเรียกว่าตลาดปลา ตลาดเร่ปะนะครับทุกวันพุธเนี่ยก็คือจะต้องมาไวนะครับจะได้ปลาที่ค่อนข้าง ปลาสด ไม่ใช่ปลาสดสิปลาใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ปลาเนี่ยจะมีให้เลือกหลายตัวมีให้เลือกหลายแบบแล้วก็จะมีถ้าว่าเป็นถุงๆเนี่ยจะค่อนข้างโอเคเลย นะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินไปรับตู้ปลานะครับที่สั่งไว้จริงๆแล้วเขาบอกว่าตู้ปลาเนี่ยจะได้วันพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้เราไม่ว่างที่จะมารับนะครับ เราก็เลยรอให้เขา ขนมาจากสต็อกนะครับมาที่จตุจักร นะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสาม กว่าๆครับ ตู้ปลาน่าจะมาเรียบร้อย นะครับ ร้านเนี่ยเป็นร้านที่เราซื้อตู้ปลาน่าจะประมาณ2อันแล้วนะครับตู้ร้านนี้เลย นี่เลย นี่ครับชื่อร้านนี้นะ เห็นชื่อร้านไหม ชื่อร้านน่าจะจางๆนิดนึง นี่ครับ นี่เลยนะครับ มีทุกอย่างครับอุปกรณ์ไฟต่างๆพวกเครื่องกรองนะครับดินก็มี ไม่แน่ใจว่ามาหรือยัง โทษนะครับตู้ปลามายัง
มาแล้วครับ
มาแล้วเนาะโอเค นี่น่าจะเป็นตู้ปลาที่เราจองไว้นะครับ อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
โอเค มันเรียกว่ากี่นิ้วนะน้อง
อันนี้ 48 นิ้วครับ
48 นิ้วใช่ไหม
120 เซน
ครับ
นี่ครับ120 เซน กว้าง 45 สูง 45
ครับ โอเค
เช็คตู้ก่อน
แต่เมื่อกี้ไอ้ที่ตัวโชว์น่ะพี่เห็นมันเป็นร่องๆเนาะ
ใช่ก็เลยไม่ได้ขายครับ
ใช่ไหม ครับ
พอดีมันมีตำหนิ
เออ มีโฟมให้ข้างล่าง
จริงๆผมนี่ไม่แนะนำให้ใช้ครับ
ทำไม
เพราะว่าถ้านานไปเนี่ยมันจะแบบว่า มันจะละเอียดละเอียดไปเลย
อ๋อ
ใช่มัน
แนะนำยังไงดีอะก็คือไม่ต้องลองอะไรใช่ไหม
พี่ก็ต้อง ไม่พี่ก็ต้องไปซื้อแผ่นแบบนี้เอาครับ
อ๋อแผ่นนี้ดีกว่า
ใช่แบบนี้ดีกว่าแต่มันจะหนาประมาณ 10 มิลนะครับ
อ่าต้องดีกว่าเนาะ
7-8 มิลใช่ ตรงนั้นมีขายอยู่ประมาณอยู่ที่ประมาณ300
ครับ
บาทครับ
ครับ
120 เซน
แต่ว่าแรกๆก็ใช้โฟมไปก่อนก็ได้เนาะ
ใช่
เวลาเปลี่ยน
ถ้าพี่เขายังไม่ใส่น้ำก็ได้อยู่แต่ว่าถ้า
อืม
เพราะว่าหลังๆมาถ้าพี่ก็จะทำใหม่พี่ก็ต้องทำสองรอบไง
อ๋อครับ
แต่ถ้าง่ายๆก็คือใช้อันนี้ไปเลยทีเดียวอยู่ที่ประมาณ300
อ๋อ
บาทครับ120
อืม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  โอเค
เนี่ยมันอย่างข้างนอกเนี่ยที่โชว์ไว้อะถ้านานมาก็คือมันมีมดมีอะไรมากินนะครับ
อืม
แล้วก็มันก็จะละลายไปเป็นผงเล็กๆ
อืม โฟมอ่ะเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เดิน จตุจักรนะครับ หมดตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะครับก็หวังว่าตู้นี้น่าจะเป็นตู้สุดท้ายเพราะว่าตู้นี้ งอกมาเรื่อยๆเลยนะครับ ยังไงครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าตู้ใบใหม่ที่ผมจัดเรียบร้อยแล้วครับจะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณถ้าเกิดว่ามีข้อแนะนำนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับสามารถคอมเมนต์ตรงนี้ได้นะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ